การต่อยอดความรู้ที่นำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ ในการวางแผนและลงมือปฏิบัติจริง ในการพัฒนาชุมชน ช่วยทำให้เยาวชนจิตอาสามีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น จนก่อเกิดเป็นเป้าหมายใหม่ในการดำเนินชีวิตต่อไป
มีหลักหลาย ๆ อย่างที่ปรับใช้กับพื้นที่ของตัวเอง เช่น เอ่อเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรพอเพียงอะไรเงี้ยครับ ผมเองก็คิดไว้ในใจว่าถ้ากลับไปแล้ว พื้นที่ของตัวเองก็คือที่สวนเนี่ยครับ คือเราก็ต้องลองเป็นที่แรก แล้วก็ความคาดหวังต่อไปของผมก็คือ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนนะครับ
ความรู้ที่ได้ค่ะมันจะเป็นประโยชน์มากๆกับอาชีพในอนาคตของเราอย่างน้อยก็คือประสบการณ์ที่เราได้จากที่นี่ความรู้ใหม่ๆที่เรามาแลกเปลี่ยนสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ที่บ้านของเราได้ถึงแม้ว่าสภาพมันอาจจะสภาพพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่ ในเมื่อถ้าเกิดว่า สิ่งที่มันทำแล้วมันประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะอาจจะลองไปใช้กับที่โน่นดู
โครงการนี้ก็เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนทั้งความคิด ความเป็นอยู่แล้วก็ตัวตนของเราค่ะทำให้แบบว่าเราปรับปรุงตัวเองทำให้เราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
การปรับตัวหลังจากนี้ค่ะก็คือเราต้องทำมากกว่าพูดคือทำมันมากกว่าที่เราจะพูดให้คนอื่นรู้ทำให้เขาเห็นถึงผลงานมากกว่าจะไปพูดว่าเราจะทำมันนะ
พวกเราเยาวชนจิตอาสารุ่นที่สองค่ะ
พวกเราขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ว่าติดตามชมพวกเรามาตลอดเลยแล้วก็ หวังว่าที่ติดตามชมพวกเรามาน่าจะได้ความสนุกแล้วก็แง่คิดต่างๆมากมาย
มันไม่ใช่การเรียนรู้อย่างเดียวค่ะเป็นการที่ใช้ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆที่แบบเหมือนต่างคนต่างมามารู้จักกันที่นี่อะค่ะก็เป็นอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ถ้าพูดไปเงี้ยว่าเอ้ยค่ายนี้สนุกค่ายนี้แบบเจ๋งนะน้องไม่รู้หรอกน้องไม่รู้สึกจริงต้องมา
อยากให้มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานะคะที่จะมาเป็นรุ่นต่อๆไปที่จะมาสืบสานจิตพลังจิตอาสาของพวกเราต่อไปในอนาคตค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืม ถ้าคุณมีโอกาสได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ครับอย่าลังเลที่จะตัดสินใจสมัครครับผมเป็นโครงการที่ดีในชีวิตคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ